ผู้หญิงขึ้นรถบัสแต่ใส่ชุดนอน เสี่ยวหัวมองกระโปรงของเธออย่างละเอียด แล้วตัดสินใจยกที่นั่งของตัวเองให้เธอ คุณนั่งที่ของผมเถอะ ขอบคุณ แต่ตอนที่จิมมี่กำลังจะนั่งลง กลับนั่งทับขาของหูจือหนาน นี่คือที่นั่งของผม จิมมี่รีบลุกขึ้นและยอมสละที่นั่งนั้น เชิญนั่งข้างผมเถอะ โอ้นี่กระเป๋าของฉันหรือเปล่า เรามาทำความรู้จักกันตอนนี้เลยดีไหม ตอนนี้ผมต้องออกไปข้างนอกสักครู่ อย่างโง่ไปหน่อยเลยเราเพิ่งขึ้นรถมา เราเพิ่งเริ่มรู้จักกันเองนะ คืนกระเป๋าให้ฉัน คืนกระเป๋าให้ฉันเร็ว จิมมี่เห็นว่าไม่สามารถเอากระเป๋าของตัวเองกลับมาได้ ก็ร้องตะโกนออกมา เสี่ยวหัวคืนกระเป๋าให้เธอ ทำไมต้องคืน ทำไมต้องคืน เสี่ยวหัวเข้ามาต่อยหูจือหนานหลายหมัด แล้วหูจือหนานก็ลงจากรถไป จิมมี่เห็นว่าเสี่ยวหัวช่วยเหลือเธอในช่วงวิกฤต ก็รู้สึกขอบคุณอย่างมาก และบอกว่าจะขอช่องทางติดต่อของเสี่ยวหัว แต่ในวินาทีถัดมา เสี่ยวหัวก็รีบลงจากรถ เมื่อจิมมี่ได้สติจากความสงสัยเต็มใบหน้า ก็พบว่าเสี่ยวหัวหยิบกระเป๋าของเธอไปผิด หลังจากลงจากรถเจียเคอร์รู้สึกดีใจมาก แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ แม้ว่าเขาจะขโมยกระเป๋าของหญิงสาว แต่หญิงสาวกลับจะขโมยหัวใจของเขา เจียเคอร์กลับมาถึงบ้าน ยังคงแบ่งเงินที่ขโมยมากับหูจือหนานในอัตราส่วน 30-70 แต่หูจือหนานยังโกรธเรื่องหมัดที่โดนระหว่างขาครั้งก่อน เขาจึงอยากได้เพิ่มอีก 1,000 ดอลลาร์ แต่เสียงกริ่งประตูขัดจังหวะพวกเขา สิ่งที่เจียเคอร์คาดไม่ถึงก็คือคนที่มาหาคือจิมมี่ จิมมี่นำกระเป๋าของเจียเคอร์มาคืน คุณหาผมเจอได้ยังไง พ่อของฉันใช้โทรศัพท์แอปเปิลในกระเป๋าของฉันตามหาคุณ พ่อของคุณเป็นตำรวจหรือเปล่า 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 ใช่ค่ะเขาเป็นสารวัตร จิมมี่อยากเข้าไปในห้อง เจียเคอร์บอกว่าห้องรกมาก ต้องจัดให้เรียบร้อยก่อนถึงจะเข้าได้ เมื่อเข้ามาในห้อง เจียเคอริให้หูจือหนานซ่อนตัว ผ่านไปไม่กี่นาที เจียเคอร์เชิญจิมมี่เข้ามาในห้อง เราไปกันเถอะเชิญเข้ามา จิมมี่มองเห็นกระเป๋าของตัวเองทันที กระเป๋าเงินของฉันอยู่ไหน เจียเคอริพูดว่าอาจจะถูกขโมยไปโดยโจรคนนั้น จากนั้นจิมมี่เชิญเจียเคอร์ให้มาร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำของครอบครัว เพื่อขอบคุณที่เขาช่วยเหลือบนรถโดยสาร แม้เจียเคอร์พยายามหาข้อแก้ตัวต่างๆเพื่อปฏิเสธ แต่ความกระตือรือร้นของหญิงสาวทำให้เขาปฏิเสธไม่ได้ ไม่นานก็ถึงเวลางานเลี้ยงอาหารค่ำ พ่อที่เป็นสารวัตรใช้ตำแหน่งตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดของเจียเคอร์ เจียเคอร์เข้าใจทันทีว่าเขาอาจถูกเปิดโปงแล้ว หนุ่มน้อย นายไม่มีอะไรจะปิดบังได้จริงๆ เจียเคอริเปลี่ยนเรื่องพูด อร่อยมากขอบคุณครับ จากนั้นเจียเคอร์ก็เหมือนจะรีบออกไปทันที แต่พ่อที่เป็นสารวัตรข่มขู่ว่าเขาต้องวาดภาพร่างของโจรออกมา ช่วยลูกสาวหากระเป๋าสตางค์ในการช่วยลูกสาวหากระเป๋าสตางค์เพราะข้างในมีกำไลเส้นเดียวที่แม่ของจิมมี่ทิ้งไว้ให้ และจิมมี่ที่อยู่ข้างๆเห็นเจียเคอร์รู้สึกอึดอัดมาก จึงรีบช่วยเจียเคอร์แก้สถานการณ์ จากนั้นเจียเคอร์ก็หาข้อแก้ตัวแล้วออกไป จิมมี่รีบตามออกไป เธอบอกว่าเธอยินดีที่จะเชื่อใจเจียเคอร์ และยังให้พ่อช่วยหาอาชีพให้เขา และหวังว่าเขาจะก้าวออกจากเงาของการเป็นเด็กกำพร้า และใช้ชีวิตรวมกับเธอและครอบครัวของเธอ หัวใจของเจียเคอร์ถูกความอบอุ่นของหญิงสาวคนนี้ละลายจนหมดสิ้น แต่ในตอนนี้เจียเคอร์รู้สึกละอายใจต่อสิ่งที่เขาเคยทำกับหญิงสาว ไม่ฉันทำไม่ได้ จิมมี่ไม่ได้ยอมแพ้ และเดินตามไปด้วย เจียเคอร์กลับมาที่บ้าน เขาตัดสินใจแยกทางกับหูจือหนานอย่างเด็ดขาด เขาตัดสินใจว่าจะไม่ทำเรื่องขโมยอีกต่อไป แต่หูจือหนานกลับหยิบไม้ขึ้นมาเพื่อทำร้าย ในช่วงเวลาที่คับขัน จิมมี่ก็ลงจากเจียเคอร์ เจียเคอร์เห็นจิมมี่ ก็รีบหาข้อแก้ตัวเรื่องที่หลอกลวงจิมมี่ ขอโทษนะจิมมี่ ฉันทำเรื่องยุ่งเหยิงไปหมด ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเธอ จริง ๆ แล้วฉันเป็นคนดี ไม่เธอเป็นคนดี ดีไม่เธอเป็นคนดีเจียเคอร์ นี่คือการเริ่มต้นที่ดีเจียเคอร์ ดีเจียเคอร์ เธอเป็นคนที่มีความซื่อตรง เมื่อได้ยินถึงตรงนี้ หัวใจของเธอเมื่อได้ยินถึงตรงนี้ เจียเคอร์ตั้งใจแน่วแน่ที่จะเป็นคนดีจริง ๆ ไม่กี่วันต่อมา เจียเคอร์หาเจอสร้อยคอของแม่จิมมี่และนำมาคืน ดีแล้ว และในวันนั้นเอง ขณะที่หูจือหนานกำลังขโมยของ เจียเคอร์พยายามหยุดหูจือหนานแต่กลับถูกข่มขู่ ถ้ามาขวางฉัน ฉันจะทำให้ผู้หญิงคนนี้ตายอย่างทรมาน ก็ได้ นายทำไปเลย หลังลงจากรถหูจือหนานพยายามชวนเจียเคอร์เข้าร่วมอีกครั้ง การทำงานตัวคนเดียวมันยากเกินไป เราสองคนช่วยกันจะดีกว่า เราจะอยู่ด้วยกัน ชดใช้ความผิดที่เราก่อไว้ หูจือหนานถูกพาตัวไปในที่สุด ก่อนจะไปเขายังขู่จะกลับมาแก้แค้น จิมมี่นำชุดทำงานบริการชุมชนมาให้เจียเคอร์ แต่ฉัน ไม่ต้องกังวลฉันจะรอเธอ ตัวตนในอดีตของเธอไม่ใช่ทั้งหมด ตัวตนในตอนนี้ของเธอก็ไม่ได้สำคัญที่สุด สิ่งสำคัญคือจากวันนี้เป็นต้นไป เธอสามารถเลือกสิ่งที่ถูกต้องได้